ให้มันเปื่อย
มาเปิดเจียวบอกกำเดียวเลย นี่พอ
อืม
ปวดท้อ เออใส่ไปมองเหรอ
เส้นเนื้อเส้นเนื้อ
หมดที่นี่กุย
กุยลาบนะ
กำ โอ้
โอ้ย
โอ้เตรียมอุ้งเลยนี่ โอ้ท้อ
เต็มถังเต็มไหเลยนะครับ
โธ่
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่วันนี้เปิดคลิปตรงนี้เลยจริงๆเราทำเมนูเด็ดไปเมนูหนึ่งแล้วเนาะ
เอาเลยเอาเลย อืม
วันนี้จะทำเมนู ใส่ในไหเนี่ย
ใส่ได้มากไว้ก่อน
หมักไว้ก่อนก็คือยังไม่ได้กินวันนี้นะ
ยังไม่ได้กิน
หมักกี่วันดีสองวัน
มากกว่านี้ก็
หน้าร้อนนะช่วงเนี้ย
อืมประมาณหมอกสองวันเนี่ยเจอละ
อ่ะไม่เกินสองวัน
ไม่เกินสองวัน
ถ้ารีบกินก็หนึ่งวัน
มันร้อน หนึ่งวัน
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันครับหมักในโอ่ง
นี่
ดูอันนี้เนื้อเสือนะ
เอาละครับ เชื่อนะนี่นะอ้าวเท่าเหรอ
กินไป กินไปหลายเมนูแล้วเนี่ย
มันมันหลายลูนะเขาต้องทำหลายเมนูอ่ะเขาเขาทำเมนูเดียวเชียงหรอนี่โอ้โหโหเนี่ยนึกๆนี่
โอ้ยดูดิ เออหลายเมนู ใช่ใช่ เมนูแรกนี่คือเนี่ย ก็เอาตรงนี้ไป
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อึกมัน
เนี่ย
โหกรึบๆเลยเด็ดเหมือนกัน
อันนี้เนี่ยชุดยอดเลยนะโอ้โหอะไรก็โม่อยู่
วันนี้จะใส่โอ่งอ่ะเมนูอะไรพ่อบอกบอกคุณผู้ชมว่าจะทำอะไร
อ๋อนี่กะพอใช้โอ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ
<laughs> ยังไม่บอกเยอะ
อืมผมไปบอกเต้นเลย
เจอกัน วันนี้ก็แค่หมักแล้วก็ใส่โอ่งไว้
นี่อันนี้นะ
เฮ้ยดูไปดูมาเหมือนลิ้นอะไรสักอย่างก่อนต้องหาต้องหาทำแบบให้มันเปื่อย
มาเปิดเจียวบอกกำเดียวเลย นี่พอ
อืม
นี่มันจะมีญี่ปุ่นนะคมขนาดละ มีปลาไผ่นี่ นี่ครับ ทั้งอีเลย
อุ้ยชิ้นใหญ่อย่างนี้เหรอ
นี่ก็
ผมมันจะได้มันมันด้วยนะนะ
นั่นแหละ
มันตรงนี้นะหอมนะ
โอ้ อันนี้นะเนื้อนี่นะตีมันมันแบบเป้าเลยนะโอ้โหมันถึงหมอกำเดียวอ่ะนี่วัวมีเปลี่ยนหลายร้อยโลมีประมาณสามโลนี่แหละตูงอ่ะ
<laughs> ใช่มันตรงหน้าอกไง
อืม
เออวัวหนึ่งตัวนี้ส่วนใหญ่มันน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
โอ้เป็นร้อยร้อยร้อยสองร้อยพุ่นนะทางใหญ่นะคือพอหมูกะหลายร้อยโลอ่ะหมูนี่สองร้อยโลอ่ะอันนั้นมันเป็นสี่ห้าร้อยโลปันบุญหมู
ร้อยสองร้อยโล เออใช่ใช่ใช่ โอ้ยปันโลน่าจะไม่ถึงนะ
<laughs> พอผมเคยยากก่อนนะเนี่ยอะไรช่วยจู่เลยเนี่ยนะ
ซอยจุ
เก๊เก๊
เฮ้ยมันเหนียวนี่พ่อ
ฮะ
มันเหนียว
ตกพันดีๆมาเนาะ
อืมเคี้ยวเคี้ยวกรึบๆเลย อืมดูดิ
โอ้โห
เนื้อเหนียวแต่เจอสูตรนี้ไปไม่เหนียวแน่นอนครับ
ไม่เหนียวไม่เหนียว อืมมันหนานะท้องอีหนึ่ง ปวดท้อ เออใส่ไปมองเหรอ
เส้นเนื้อเส้นเนื้อ
หมดที่นี่ กุย
กุยลาบนะกัดเป็นคำใหญ่เลยเหรอ
กำ อืมนี่โอ้โห
อืม
โอ้
โอ้ย ปึ๊บโอ้ย
เอาละครับนี่
พอจะเข้าเข้าหมดไหมเนี่ย
เออว่ากันนะโปโคนะโปโค
น่าจะเข้าอยู่ มา
อันนี้ก่อน
หมักกันเนาะ
โอ้เตรียมอุงเลยนี่ง่ายๆนะครับมักก่อนนะครับผมนี่ได้
หมักด้วยเกลือชูรสครับผม
ได้เกลือนะครับโรสนี่สองอย่างในโปรแล้ว
นี่ ถ้าหมักนี่นะครับคุณผู้ชมมันจะได้รสชาติของเนื้อเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะ
แม่น มันมันมีรสชาติแล้วก็มันมันมีกลิ่นมันออกมาของมันกลิ่นกลิ่นหมาหายนะกลิ่นบูก็เป็นเออกลิ่นบูก็เป็นบูอยู่นั่นแหละ
ครับ กินหมักกินเนื้อกินอะไรเออใช่
อืมนี่ครับ ของมัก
เนี่ยแต่ว่าเทคนิคของเราคือตอนนวดเนี่ย
นวดเนี่ย
ต้องนวดให้เกลือให้อะไรมันเข้าดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ล้างมือล้างให้สะอาดเนาะเน้นความสะอาดครับเดี๋ยวต้องหมัก
เออนั่นแหละ ใช่ค่ะ เท้าเนี่ยที่จะใส่ถุงมือนะอันนี้ยากกินคนที่เขาเขาก็ใส่เขาอะไรอยู่
ครับ
ล่างดีๆก็ได้ละ
อืม
ถ้ามันได้ตีมันหูละมันหูมือละมันก็ออกมาอย่างออกมาอย่างอย่างของเปลี่ยนมาได้ละ
มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ
เอออันนี้หลายหลายนาทีอยู่นะนี่นะ
ครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี
ป่ระมาณนี้นะเออนี่แหละ
ประมาณนี้มาเดี๋ยวนำใส่ไหเลยเนาะใส่ไหใส่
ที่เข้าเข้าร่องเลยนะครับ
น่าจะเข้าอยู่
เออผมก็ว่านะอันนี้มันก็นักอยู่นะเป็นรูปลายวันนี้
ค่อยๆใส่ครับ ครับ
เอาเสือเข้าถ้ำนะครับโอ้
เสือเขาทำ
นี่เสือที่อยู่ในถ้ำนี่ปล่อยลงไป เอา เสือ
หมดไหม
เออผมก็ว่านะ
ห้าสิบห้าสิบครับโอ้มันเนื้อมันก็เยอะนะเฮ้ยไม่หมดน้องพอเนี่ย
มันเป็นเกือบสองรูนี่
อืม
โอ้ยมีอะไรล่ะ โอ้เดี๋ยวเก่งหมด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 โอ้ยอุ่งเนี่ยจะธรรมดาที่เลยโอ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย เออ ไม่ธรรมดา
้
เลยเยอะครับหมดนะผมว่าน่าจะแน่นๆอ่ะ โอ้ดีไม่ดีไม่แน่นมันนู้นนะ
โอ้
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 หมดหมด
อันนี้อันนี้อุ่งเนี่ยนะดูถูกมันได้เนอะมันกลางขนาดนั้นปึ้งมันอ่ะ
ครับ
โคตรโทษ
โอ้ยเต็มพอดีเลย
โอ้ จับมือดี นี่
เรียบร้อย
โอ้โทษ
นะปิดฝาครับ
โอ้ย นี่
อืม
อันเนี้ยมันมัน ชุดยอดแล้วเนี่ย มันมีมาขี่มัน
ปึ๊บอ่าเรียบร้อย เก็บไว้ที่เดิมในเตาครับผม
เนี่ยเต่านะกะ
ไป
เอา
สองวันเจอกันครับ
สองวันเจอกันนะครับไปเป็นเต่าก่อนเอาขออยู่นี่นะ
ไว้มุมนี้หน่อย
ไม่ไอ้มุ้งเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเนื้อเสือที่เราหมักไว้นะครับอุ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาเตรียมอุปกรณ์แล้วอู้นี่เตรียมเครื่องเตรียมอะไรแล้วพ่อ
ฮะ
มา
เออล้างมือก่อน
ทำอะไรทำเอ้ยเนื้อเสือ
รู้สึกนี่ห้างกันเด็กพอได้นะ
ล้างหม้อทำอะไรเนี่ย
โจเนื้อเสือ
อ๋อจอ
เนื้อโจวันนี้
ว่าแล้วหมักไว้แล้วต้องมีการจอนะครับ
นี่นี่ โจเนื้อโมนี่
อืมหม้อดินครับหม้อดิน
โจเนื้อโมลีนี่ก็
นี่ฝาทำใหม่ด้วย
ทำทำไมนะพามานี่
ฝาไม้ไม้สักเลยเนี่ย
ไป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 ผลเนื้อก่อน
เออมาดูเนื้อแล้วครับที่เดิมเนาะ
มา มาเลย เรื่องมา
นี่เนื้ออยู่ที่เดิมครับผม
อืม
ปึ๊บ
เอาละ
สองวันผ่านไป
ไปสองวัน
หน้าตาจะเป็นยังไงครับหน้าตาเนื้อเรา
วันนั่นเนอะ
วันนี้พ่อยังไม่มาแกะไม่ได้ดูเลยเนาะ
โอ้ไม่ได้กี่มันก็อยู่นี่สองคืนละ
สองคืนสองคืนผ่านไป
ไปไปไปกี่ด้วยกันเป็นไรแล้วเนาะ
เดี๋ยวเลยปึ๊บอุ้ย
นี่
อุ้ยมีสีอุ้ยดูสีดิ
นี่ โอ้นี่เนาะสีเป็นอีนะ
โอ้มันมีสีสีอะไรนะอืม นี่
โอ้ความขนาดละพวกนี่ถ้ามักอีนะมักสองคืนนะกินเป็นอีนะโอ้
หอมมั้ย อืมไม่กินมากไม่กินมากไม่กินมาก
โอ้สุดยอดเลยอะเอา
มา
ออกมานี่
เนื้อเสือจอ
บอกเลย
มันชิ้นใหญ่ต้องเอาช้อนช้อนเขี่ยแล้วพ่อ
ชิ้นใหญ่รู้ ก่อนก่อน
นี่มันเป็นชิ้นๆเลยโอ้
เดี๋ยวปลื้งนะโทษโทษโทษนั่น
อืม โอ้โห ดูครับ
โอ้ท้อกินความขนาดไหน
มันมัน
กินมักนั่นแหละ
เต็มมันเต็มถังเต็มไหเลยนะครับ
โธ่
โอ้ยังไม่หมดแล้วเนี่ยดู
โอ้นักเลยเนี่ยนะ
พ่อดูไหที่เข้าเยอะ
โอ้
โอ้ ดูเต็มถ้วยเต็มจานเลย
เอาละครับนี่
ไหนี่เข้าเยอะมาก
สุดยอดเลยไหนี่นะ
หมดเลยนี่ดูสีเนื้อดิ
โอ้นี่
เนื้อที่หมักนะครับ
นี่ มาละเรียบร้อยใส่ลงไปโม่แล้วครับ
ใส่ในหม้อดินครับ ตุ๋นจอในหม้อดิน
เออเนี่ย
เนื้อเสือจอ
รู้สึกเข้าเข้าน้ำโมดินละ
ต้องแบบจอนานหน่อยนะครับเนื้อมันจะเหนียว
นี่นะครับผมเครื่องพริกเกลือชูรสแล้วก็ขมิ้นหอมแขกแล้วก็หอมขาวนะครับในน้ำมันสักหน่อย
โอ้เสือเสือมันไม่ค่อยมัน
อ่า
เริ่มจากหอมแขกครับ น้ำตาลของเรา เพิ่มความหวานเพิ่มความนัวนะครับกลมกล่อมครับ
อืมหอมแขกนี่นะ เกลือนิดหน่อยนะครับมาปรุงพอละตอนเขามักนะชูรส
ใส่เกลือชูรสนิดหน่อยนะครับ พริกป่น ใส่น้ำมันสักหน่อยจะได้ไม่แห้งนะครับ
เอาแล้วคนนะครับคนเข้ากันก่อน นี่ตอนเขาคนนี่นะกลิ่นหอมขนาดเลย
อืมกลิ่นเนื้อมีกลิ่นเนื้อหมักครับ
กลิ่นมักกันแหละ เออ
นี่นะครับเนื้อจอง่ายๆ แต่รอบนี้เป็นเนื้อเสือนะครับ
เราไม่เลยเสือ
รอบก่อนเป็นเนื้อซี่โครงรอบนี้เป็นเนื้อเสือ เนื้อเสือจอ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับไปตั้งบนเตาแล้วครับผมเอาแล้วตั้งบนเตาแล้วครับ
นี่ตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำนะครับเดี๋ยวน้ำเนื้อมันจะออกมารอน้ำเนื้อแห้งเดี๋ยวเราค่อยใส่
ไม่ใช่ หาไปหน่อยนะครับ
ดูดูฝาเราพ่อทำใหม่ครับ ทำอย่างแน่นหนาเลยรอบนี้ รอบที่แล้วไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เนาะ
อืม นั่นแหละติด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 จับมันมาดิ
ทำใหม่ ครับ
พวกพวกละ
อันนี้ควันไม่ค่อยออกฝามันแน่นดีเนาะ
อืมมันมันมันเนี่ยนะผางเนี่ยละ
ใช่ไหม อืมฝามันแน่นดีปึ๊บโอ้โหนี่ไง
นี่ นี่นี่น้ำออกกันเนื้อนี่นะ
น้ำจากเนื้อโอ้กลิ่นหอมเลยอ่ะ
นี่หอมขนาดไหนโอ้นี่ชื้อนี่เป็นน้ำกลิ่นเนอะ
อืม เออใช่กลิ่นเสือจะเป็นอีกอย่างนะครับ
เออนะ เราลองโค่จนน้ำแห้งนะ
นี่น้ำเนื้อเลยนะเนี่ย
น้ำเนื้อนะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลยครับ
เอาละครับผม
ปึ๊บอืมนี่อุ้ย
โอ้
แห้งแล้วแห้งแล้ว
โอ้เออนี่นี่นี่
อืม
นี่ครับตั้งต้นแห้งนี่
อุ้ยพวกหัวหอมอะไรมันละลายหมดแล้วครับ
ได้หมดเลยโอ้หอมขนาดนี้
อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราใส่ตอนนี้แหละ
ยังไม่ใช่นี่ ใส่น้ำเลยครับก็ไม่นี่โจละนี่
นี่ตุ๋นตอนเนี้ย
ตุนเลยตุนเลย
นี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนไฟไฟแรงก็ได้นะมันมีน้ำอยู่
อืมได้อยู่
นี่อันนี้ก็ใส่น้ำแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนเปื่อยนะครับจนน้ำแห้งนะ ถ้าน้ำแห้งยังไม่เปื่อยก็เพิ่มมาอีกนะครับ
นี่ครับ นี่
โอ้ย
นี่ครับ รอภัยทำงานอย่างเดียวครับนี่อยู่ในเนี้ยตัวตัวในจี้นะ นี่ครับ ปิดผาไปเลยครับ
เราเจอกันตอนเปื่อยนะครับน้ำคือแห้งไปสามรอบแล้วเติมไปเรื่อยๆนะครับฟืนฟืนนี้สองชุดละ
อืม ของเพื่อนเลยกะ
อ่ะมาดูครับตึ๊บ
เอาเอาแล้วเลยเอา
โอ
นะ
้
อืม
กลิ่นครับคุณผู้ชมโอ้ยหอมมาก
เออนี่แหละประมาณนี้แหละ
น้ำได้โอ
นี่นี่โอ้สุดยอดเลย
้ ได้แล้วเนื้อเสือ
โอ้นี่
มา
เอาละอะไรละ
เดี๋ยวตักครับ
บรินผงลงมาแล้วนะพวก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 นะนี่
ครับ ออกจากไฟก็ยังเดือดอยู่
อันนี้สุดยอดเลยนี่
ขาดไม่ได้ครับ
อันนี้นะโอ้โท
ผงใส่เนื้อหรือยาใส่เนื้อ หอมเครื่องเทศมาก
นี่เท้าเฉาลงไว้กี่นี้ขึ้นมาเลยอะ
เนื้อจอมันต้องข้นๆอย่างเงี้ยครับราดข้าวหรือว่าข้าวเหนียวจิ้มหรือว่าคลุกกับข้าวสวยนะโอ้โหสุดยอด
นี่อีกอะ โอ้
ดูดิ
โอ้โห
เนื้อเป็นก้อนๆอันนี้เปื่อยหมดแล้วนะ
โอ้ยหมดแล้วสุดยอดเลย
เพราะเมื่อกี้เราดูมันเปื่อยแล้วครับ
โอ้ยนี่แหละจอนี่เออจอนี่เสือ
จอเนื้อเสือ
โอ้น้ำเข้มข้นขนาดเนาะนี่
คนๆเนี่ยคลุกข้าวนี่สุดยอด
โอ้ เอาละครับ
เรียบร้อยครับผม
คือน้ำลายบึกเลยอะ นี่พอแล้วพอ
โอ้ย อือหือเนี่ย
นี่ครับเป็นแบบนี้นะ
อันนี้โอ้ติดมันด้วยนะพ่อนะชิ้นนี้เลยเนาะติดติดมันหน่อยๆครับมันเสือหน่อย
โอ้ยนี่ เอาเลยกินเลยแล้ว นี่ครับ
เด็ดแน่นอน
โอ้
คำแรก ยังไงครับ เนื้อมันเป็นเส้นๆเลยนะเห็นแล้ว แต่น่าจะเปื่อยดีอยู่ครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาอี้กาเหมาะขนาดอารุอะไรสุดยอดเลยเนอะ
ยอด
โอ้โห เออเนี่ย รวยเลยอะ
เลย
โอ้ทุกที่นะ
เป็นไงเป็นไง
มันกลิ่นเนื้อมันหอมขนาดเลยอะมันมีกลิ่นที่เขามักอ่านเขามักไอ้น้อยแล้วก็กลิ่นยาเชิญเนื้อเนี่ยมันเข้ากันดีขนาดเนอะโอ้โหอะไรสุดยอดเลยอะ
กลิ่นมันมันเนาะ
กลิ่นมันนั่นแหละถ้าถ้ามันมันมีนักเข้าในตัวสุดยอดเนอะ
ครับ
นี่นะเอาหลักเข้าเลย นี่ นี่นะครับโอ้โหนี่ครับ โอ้หอม อืมอืม อืมครับเอา
เออเนี่ยครับต้องพริกพริกสดเนี่ยพริกพริกแดง
อืม
ไว้ที่ร้านก็อย่างเงี้ยแหละ
อืมนี่
เข้าครับ
กลับเอานะอืม
กินกับพริกสดกินกับไอ้หอมแดงหอมแขก
สุดยอดเลย
ต้นหอมหน่อย เออบางคนได้มาชิมแล้วครับที่ร้านมีนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อส่วนของซี่โครง
อืม ซี่โครง อืมอืม
ซี่โครงก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือเอ็นมันอะพังผืดที่ติดซี่โครงเนาะที่เราเลาะมา
อืมเนี่ยติดข้างข้างนะ
ครับ ถ้าเราตุ๋นแล้วมันจะมี texture นะครับ
นี่ครับแบบนี้นะ
อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อเสือจากเหนียวเหนียวนะครับเจอตุนแบบนี้
อืม มันจะเละมันนุ่มอยู่นะ
ครับ
นุ่มขนาดละ อืม
ดูดิดูดิเราเคี่ยวออกมามันข้นเลยนะครับจะเป็นพวกหัวหอมกระเทียมเนาะ
อืมนั่น
เคี่ยวจนข้นอย่างนี้เลย เนี่ย
น้ำเลยนะ
ไหนคลุกข้าวหน่อยเพราะ ลองคลุกข้าวหน่อยสิ
นี่
เนี่ย
โถ่
ดูดิเนี่ยคลุกข้าวอย่างเงี้ย
ปวดท้อ
กึ๊บ
อื
อยากให้มาชิมอ่ะ
ม
ชิมเนี่ยใช้มือแล้วกัน
เอาละกินหน่อย สุดยอดเลยอ่ะ
นี่ ดู
อืม
โอ้ยร้อนๆเลยดูดิ
อืม
ไหนพ่อลองฉีกดูหน่อยฮะดึงดูหน่อย เนี่ย
เนี่ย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 
เนื้อจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยโอ้ย
มันเบลเล่นะมันเป็นเชี่ยนอยู่นะนี่
ครับ มา อืมอืม
บอกคำเดียวอะ
เนื้อให้เคี้ยวเป็นเส้นๆแต่ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
อืม
อืม
มองเลยอ่ะ
เอากับหูความอ่ะกับพริกเนี่ยเข้าเลย ไหนปวดแล้วว่าใส่เพชรตัวละในกินเพชรทุกทุกกำอ่ะ
ครับ
อันนี้เขา เขาชอบครับเขากัดเอา
อืม มันกับหัวหอมเข้าเลย
เนี่ย
อืม
อืมไม่ทาโร่เนี่ย
อืมหอมอ่ะ
นี่ อืม อืม
อืม หัวหอมมันมีความหวานนะ
อืม
แล้วก็ไม่ฉุนมากครับกินกับแกงเนื้อนี่เข้ามาก อืม ใครมาเชียงรายนะ
อืมเนี่ย
อย่าลืมมาแวะนะครับที่ร้านเตี๋ยววัวมีเมนูนี้นะครับ
เมนู
แต่เป็นเนื้อคนละส่วนแต่รสชาติไม่ต่างกันอันนี้จะมีกลิ่นเป็นเนื้อเสือหน่อย
อืม
มันไม่เหมือนพวกแกงฮังเลหรือแกงมัสมั่นไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนคนละอย่างเลย
เนื้ออย่าง
โอ้โหเป็นเส้นๆไง
ชอบนะจะชอบนะ
จะชอบเลย
อืม
กึ๊บ
อืม
วันนี้ไม่ได้นั่งกินกับพ่อนะครับ พ่อนั่งกินแบบสะใจกัน มันจะได้เห็นชัดๆครับอยากเห็นเส้นเนื้อชัดๆ
อืมอืม
อืมกินกับผักชีก็ได้ ดูดิ
เหรอเหรอ
เนื้อเป็นเส้นๆ
อืมเจ้าเฮ้ย โธ่
โอ้ สะใจ
อืม ฮะ อืม อืม อ่า สุดยอดอะ ร้อน
อากาศร้อนครับ อากาศร้อนแกงเนื้อก็ร้อนครับ อืมดูดิ
อืมมันถือเนี่ย
มันเสือ นี่มันมันเหรอ
อืมมัน
นี่ขอขอชิมนะมันเสือนะ โอ้นี่ไง
อืม
อืมหอม
หอมดีนะ
เหมาะ อืมมันมีความที่เราหมักหน่อยนะพ่อ
มันมีหน่อยครับมักหลง
เนาะอืม ถ้าไม่หมักไม่ได้กินนี้ครับ
นี่ครับโอ้โหตองอีกกันนะ นี่ครับนี่
โอ้โหดูดิ
อืม
สะใจสุดๆ กี่เมื่อยก็ไม่เบื่อนะเมนูนี้
ไม่เบื่อไม่จวนนะ
อืมสุดซาสุดซาแล้วพริกเผ็ดแล้วพ่อ
ร้อนขอร้อนเพชรกับเพชร
แต่เนื้อจอเวลาทำแล้วมันจะเหลือน้อยนะเนื้อมันหดครับมันหดครับ
หวนมันเป็นโอนเป็นยังไปเนาะ
ครับ เออมันมันเป็นข้นๆพวกเนี้ยเป็นน้ำเนื้อหมดครับ
นี่ครับปิดท้ายครับ
โอ้ย
ได้เป็นกลิ่นเลยอ่ะ อืม หอมเนื้อ สุดยอดเลยอ่ะ
เอาปิดท้ายนี่หน่อยพริกหน่อย
ฮะ เราเพียเอาไหม
มันร้อนมันร้อนอากาศร้อนด้วยครับ
เตรียมตี้ครับวันนี้ครับ
สะใจเนาะ
เตรียมตี้เลยสะใจ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่โอ้ยดู
โอ้โหนี่ครับ
เอาอีกรอบอ่ะ
นี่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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว มันมีกลิ่นเนื้อมักนิดหน่อย หอมนุ่ม โอ้โหสุดยอดแล้ววันนี้นะเอาละครับผมสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเนื้อโจนะครับสูตรอาหารครับโอ้โหมันหอมเหมาะนี่ขนาด
เหมาะดูดิดูความเข้มข้นของน้ำเลยคลุกข้าวนี่สุดยอด